สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ วันนี้เราเข้ามาดูกันอีกเคสหนึ่งฮะลูกค้าเพิ่งยกเกียร์มานะครับ ยกเกียร์มาแล้วเกียร์เข้าเหยียบคลัตช์แข็งๆนะครับ อันนี้เลยต้องมาให้ยกใหม่นะอีกรอบหนึ่งมาดูภายในว่ามันใช่ของเดิมเปล่า สรุปแล้วนะครับ ผ้าคลัตช์แปลงมานะฮะ อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ เพิ่งใส่เลยนะครับเนี่ย ดูหน้านี้ไหม้แล้วเป็นรอยแล้วครับ แล้วก็ลูกปืนกดคลัตช์ อันนี้ก็เทียบมานะ ใช้ไม่ได้ อันนี้ทำเดี๋ยวจะยกเปลี่ยนใหม่นะ ใส่ชุดนี้นะครับ ของทาทา CNG โดยเฉพาะนะครับ เท่ากับคันนี้ต้องเสียเงิน2รอบนะยกใหม่อีกรอบหนึ่ง สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะนำรถเข้าซ่อมนะกับอู่ช่างต้นทาทานะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับเบอร์โทรนะฮะ080นะครับ222 002นะฮะตามนี้เลยครับ